สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annabelleroom และวันนี้นะคะเรามากับกล่องสุ่ม Lilith จากแบรนด์ 52 Toys ในคอลเลกชัน Secret Experiment หรือว่าการทดลองลับนั่นเอง ตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่ออกใหม่นะคะ เราไม่เคยเห็นรีวิวที่ไหนมาก่อนเลย เราจะมาดูพร้อมกันตรงนี้ครั้งแรก เขาบอกว่า Lilith เนี่ยเป็นปีศาจสาวตัวน้อย ดูจากรูปกล่องนะคะทำออกมาในสไตล์แบบ dark กับกอธิกถูกใจเรามาก และตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าน้องมีทั้งหมด 8 ตัวลุ้น secret 1ตัวนะคะ รอบนี้ น้องตัวนี้น่าสนใจมากเป็นแบบโลงศพนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ก็คือ 8 กล่องของเรานะคะ มาในไซส์ค่อนข้างกระทัดรัด เดี๋ยวจะให้ดูรูปหน้ากล่องก่อน นี่ก็คือ 8 ตัวที่เราจะสะสมนะคะ ให้ดูกันชัดๆไปเลย นี่อยากได้อ่ะจ้องไว้ 2 ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ Twin Transformation นะคะ ก็คือการกลายร่างเป็นแฝดอุ้ยน่าตื่นเต้นอะน่ารักมากเลยทุกคน มาดูสไตล์ของน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้จะโดนแบ่งเป็น2สไตล์นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีขาว ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ เราก็จะเห็นตรงนี้มีความไล่สีไปจากขาวไปฟ้านะคะ ผมด้านหลังน้องก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้เลยและถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าทั้งตาทั้งเมคอัพของน้องเนี่ยเป็นคนละสีกันด้วย และน้องมีเขี้ยวอันเล็กทุกคน เฮ้ย เราแบบค่อนข้างหมกมุ่นกับเขี้ยวหรือฟันอันน้อยๆของอาร์ทอยมากแบบน่ารักมาก กระต่ายที่น้องถืออยู่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นตาเป็นรูปกระดุมนะคะ ตรงนี้โยกได้นิดนึงเพราะว่าจริงๆมันถอดออกมาได้นะคะน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่เลยกล่องที่2และตัวนี้นะคะก็คือ Doll Research การวิจัยตุ๊กตานะคะ มาเจอคุณหมอวิจัยกันดีกว่า อุ้ยมีซองแยกออกมาด้วยตาดา น่ารักมาก ตรงนี้แบบเป็นตุ๊กตานะคะหนึ่งตัวเป็นตุ๊กตาหมี เฮ้ยน่ารักมาก ตัวนี้จะเป็น texture แบบด้านๆไม่เหมือนกับตัวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกระดุมเนาะที่คาดผม รอบนี้ก็คือมาแบบเป็นหมอนะคะ ใส่เครื่องฟังเสียงหัวใจอยู่ มันต้องน่ารักขนาดนี้ไหมอะ กล่องที่3นะคะ รอบนี้ลองไม่ดูการ์ดบ้าง จะได้ตื่นเต้น อุ้ยน่ารักมาก ดูดิ ผมนะคะมีความแบบไล่สีมาจากสีดำไปเป็นสีแดงนะคะ แล้วที่ขาน้องก็จะมีแบบเชือกพันๆเป็นโบด้วยนะคะ น้องก็เหมือนเป็นนางพยาบาลเลยเนาะ มีกุหลาบตรงนี้ แล้วก็เข็มฉีดยาเป็นหัวใจ ให้ดูหน้าชัดๆนะคะ หน้าตาน่ารักมาก เข็มฉีดยาก็จะเป็นหลอดใสๆแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีดอกกุหลาบด้วย1ดอก ชอบผมของเซตเนี้ยทุกตัวเลยอะผมจะมีความเป็นหนาๆเป็นก้อนๆ คือน่ารักมาก และตัวนี้ก็ชื่อว่า Thorn Rose Assistant ที่แปลว่าผู้ช่วยกุหลาบหนามนะคะ
ทุกคน พิมพ์ได้แล้ว ได้อันที่เป็นโลงศพแล้ว โอ๊ยตื่นเต้นมาก แกะนวล อุ้ย ตาน้องเป็นกากเพชรด้วยอะ น่ารักมากเลย
น้องชื่อว่า Nightmare Experiment นะคะ เป็นการทดลองฝันร้าย
น่ารักมากบอกเลย ผมนี่ก็คือแบบสีแดงหมดเลยนะคะ มากับกระโปรงสีดำกอดตุ๊กตาหมี แล้วก็มีกุหลาบตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบกิ่งก้านใบของกุหลาบนะคะ ดูตาน้องดิ เป็นแบบ เจลเจลอ่ะ จะไม่ใช่สีทาตาแบบเรียบๆนะคะ จะเป็นเจลเจลแล้วก็มีกากเพชรแบบนี้ น่ารักมากเลย นี่ก็จะมีแบบเป็นก้านใบกุหลาบนะคะ รอบๆนะคะ โอ้ยสุดยอดอะน่ารักมากเลยอะทุกคน ต้องส่งรูปไปอวดเพื่อนถึงต่างประเทศเลยอะเอาจริง เพิ่งถ่ายส่งไปเมื่อกี้เลย
ให้ดูด้านข้างตอนนอนในโรงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
มันต้องน่ารักขนาดนี้ไหม
ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ที่เราคาดหวังเป็นแบบปีกค้างคาวอยู่ เราแอบดูการ์ดเลย อุ้ยน่ารักจังเลยอะ Emergency Doll ตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาฉุกเฉิน เอ้า ฉีกไม่ขาด เอาใหม่ นี่ น่ารักมาก สภาพน้องคนนี้นะคะ ก็ดูค่อนข้างแบบไม่ไหวแล้ว เหมือนแบบฉุกเฉินจริงๆอะเหมือนคนที่แบบหมดแรงแล้วก็ต้องให้น้ำเกลือนะคะ ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบตุ๊กตาตัวใสๆนะคะ แต่ว่าเขาจะออกแบบมาให้เหมือนเป็นแบบถุงน้ำเกลือเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสายน้ำเกลือนะคะ ตรงนี้จะไล่สีด้วยนะ จากแดงเข้มแล้วก็ซีดลง ดูความแบบมีดาวรอบนี้ น่ารักมากทุกคน ผมน้องแบบหนาก้อนสะใจมาก น่ารักมาก ตัวต่อมานะคะ น้ำตาจะไหลอะคือน้องน่ารักแบบ ถูกใจสไตล์เรามากเลยอะ ถ้าไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไรเอาจริง น่ารักทุกตัว วิตัวอะไรอะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ดูการ์ดนะ เฮ้ย ได้แล้ว
อุ้ย โอ้เขาจะห่อปีกมาด้วยนะคะแบบนี้ โอ้ตัวนี้นะคะชื่อว่า Night Specimen เป็นเหมือนแปลประมาณว่าสิ่งประหลาดยามค่ำคืนนะคะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าน้องคือตัวอะไรกันแน่ ปีกน้องเหมือนค้างคาวเนาะ แล้วตรงนี้จ้าบมากที่เป็นเส้นแบบกระดูกอะ่ะ แล้วปีกน้องก็จะนิ่มๆนะคะ สามารถแบบขยับได้แบบนี้ และในปีกนะเขายังใส่ detail มาที่เป็นแบบว่าเส้นแบบของปีกนึกออกปะ เออ มันไม่ใช่ปีกเรียบๆนะทุกคน อันนี้มันเป็นแท่นแบบที่น้องเกาะอยู่นะคะ นี่มีเขาด้วยนะ แบบนี้ด้านหลัง เสื้อน้องก็จะเป็นแบบขนๆตรงนี้ด้วยอะน่ารักอะดีใจมากได้แล้ว สบายใจละ และนี่นะคะก็คือ2กล่องสุดท้าย อันนี้หนักนะเนี่ย แกะอันนี้ก่อนดีกว่า นี่ยังไม่ได้ดูการ์ดนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าคืออะไร ไม่ใช่ผีเป็นผู้หญิง ไหนดูซิน้องคนนี้ Skeleton please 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 how to
Priest.
น้องก็มาในชุดแบบนักบวชเลยนะ เหมือนที่จะเห็นพวกเป็นแบบนักบวชแม่ชีป้าแต่งตัวประมาณนี้ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็ถือกระเป๋ามาใบหนึ่ง ดูมือน้องที่แบบ มืออันจิ๋วน่ารักมากอะ น้องก็จะมีโบขาวอันใหญ่ๆแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีโบ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหน้ากากหนึ่งอันนะคะ ผมน้องก็จะไล่สีนะจากเทาไปฟ้า มาดูตัวสุดท้ายกัน ตัวนี้น่าจะออกมาเป็นผีแล้ว ร่วงออกมาหมดแล้ววิอะไรอะ่ะ มียาเต็มเลย มีฝาครอบมาด้วยนะคะ ผีจริงๆด้วย ตัวนี้นะคะชื่อว่า Ghostly Elixir นะคะ ก็คือน้ำยาอมฤตของผี ฟังแล้วดูแบบน่ากลัวเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน วิ <gasps> วิ เหนือจินตนาการมาก คือไม่คิดว่าจะทำมาเป็นแบบเป็นน้ำอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก ตอนแรกใช่ปะ ดูจากรูปนึกว่าจะเป็นใสๆเฉยๆนะคะ ไม่คิดว่าแบบ หามันมาขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้นะคะจะมี texture เป็นแบบเป็นเหมือนผ้านะคะ เป็นแบบกำมะหยี่นะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย ล้ำมาก จริงจังทุกคน งง ถ้าเห็นหน้าตอนนี้คือตาแบบตาโตแล้ว เฮ้ย น่ารักมากเลยน้ำตาคลอเลย emotional เลยอะแม่
อะไรน่ารักมากอีกอะ บอกหัวใจจะวายน่ารักจนหัวใจจะวายเลยบอกเงี้ย
แกะมาแล้วนะคะ ยาก็จะมีสองสีแบบนี้ จะมีสีม่วงๆกับสีดำ นี่เราก็จะเอาใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ใส่กับอันนี้ ผีน้อยของเรานะคะ ก็จะมีผ้าปิดตาข้างหนึ่งเป็นรูปหัวใจ มีเนคไทด้วยน่ารักเนาะเซอร์ไพรส์จริงนะเนี่ย เอาจริง ช็อก น้องมีมือด้วยนะเนี่ย และมันไม่ใช่แค่นั้น ถ้าปิดไฟก็จะเห็นว่าเจ้าผีน้อยตัวนี้มีพลังเรืองแสงได้ด้วย
ทำไมถึงเป็นเหมือนผมที่ไม่ชอบลูกหลาน
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะรับปีศาจสาวน้อยคนนี้ไปเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าสามารถสั่งกับร้าน Official ได้ทั้งใน Lazada แล้วก็ Shopee แล้ว ถ้าเป็นใน Lazada เนี่ย เพื่อนๆ ก็พิมพ์ว่า 52 Toy Store นะคะ ส่วนใน Shopee พิมพ์ว่า 52 Toys Official Store th หรือว่าจะจิ้มลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีของเล่นชิ้นใหม่มาอวดอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ดุยดุย